สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาสัมผัสบรรยากาศปัจจุบันของอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันครับ อำเภอบางสะพานน้อยเป็นหนึ่งในอำเภอของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งตั้งอยู่ทางใต้สุดของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีเนื้อที่ประมาณ 720 ตารางกิโลเมตร เดิมเป็นส่วนหนึ่งของกำเนิดนพคุณหรืออำเภอบางสะพานในปัจจุบันนั่นเองครับ จนกระทั่งกระทรวงมหาดไทยได้มีการประกาศ เรื่องแบ่งท้องที่อำเภอบางสะพาน ตั้งเป็นกิ่งอำเภอบางสะพานน้อย โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายน พ.ศ. 2517 เป็นต้นมา จนได้รับการยกฐานะให้เป็นอำเภอบางสะพานน้อย ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ 13 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2524 อำเภอบางสะพานน้อยยังมีกลิ่นอายความเก่าแก่และดั้งเดิม ผสมผสานกับในยุคสมัยใหม่หรือในปัจจุบันได้ลงตัวทีเดียวครับ อำเภอบางสะพานน้อยมีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองดังนี้ครับ ทางด้านทิศเหนือติดกับอำเภอบางสะพาน ทิศตะวันออกติดกับอ่าวไทย ทางด้านทิศใต้ติดกับอำเภอปะทิวและท่าแซะจังหวัดชุมพร ส่วนทิศตะวันตกนั้นติดกับเขตตะนาวศรีของประเทศพม่าครับ อำเภอบางสะพานน้อยแบ่งการปกครองเป็น 5 ตำบลครับ ตำบลปากแพรก ตำบลบางสะพาน ตำบลทรายทอง ตำบลช้างแรก และตำบลชายราชครับ และอำเภอบางสะพานน้อยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นหาดฝั่งแดง หาดบางเบิด หาดทรายทอง และก็เกาะทะลุ เกาะสัง เกาะสิงห์ ที่เป็นเอกลักษณ์และขึ้นชื่อของอำเภอบางสะพานน้อยครับ การเดินทางก็สะดวกสบายครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถไฟ ซึ่งระยะทางจากกรุงเทพมาถึงที่นี่ก็ประมาณ 395 กิโลเมตรครับ ทัศนียภาพที่นี่ก็ดูสวยงามมากครับ ผู้คนที่นี่ก็เป็นมิตรอัธยาศัยดีครับ ส่วนในด้านเทศกาลต่างๆ ที่นี่ยังรักษาวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมไว้อย่างดีงามครับ อำเภอบางสะพานน้อยยังมีคำขวัญที่ว่า เมืองเกษตรกรรม งามล้ำอนุสรณ์หม่อมเจ้าสิทธิพร สัญจรเที่ยวเกาะลัดเลาะทะเลใส หาดทรายหินสี ประเพณีสลักพัด ส่วนบริเวณนี้จะเป็นด้านหน้าสถานีรถไฟบางสะพานน้อยครับ ซึ่งปกติแล้วจะใช้พื้นที่ตรงนี้จัดงานกิจกรรมต่างๆของชาวอำเภอบางสะพานน้อยครับ แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงสร้างใหม่ยังไม่แล้วเสร็จครับ ส่วนอาคารทางสถานีก็ได้สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับกับรถไฟรางคู่ ดูสวยงามมากทีเดียวครับ ถ้าสร้างเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วผมว่าที่นี่น่าจะเป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามมากทีเดียวเลยล่ะครับ ส่วนบริเวณนี้เป็นการสร้างทางรถไฟรางคู่ครับ ยังไม่เปิดใช้บริการนะครับ ยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างครับ เรามาดูภาพบรรยากาศความสวยงามของสถานีบางสะพานน้อยกันครับ ว่าจะอลังการขนาดไหน เสียดายครับช่วงที่มาถ่ายทำรถไฟยังไม่ถึงเวลาเข้าสถานี ไม่งั้นคงได้ภาพบรรยากาศที่สมบูรณ์แบบมากกว่านี้ครับ หากใครมีโปรแกรมที่จะล่องใต้หรือมีโอกาสแวะผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมนะครับ ลองมาสัมผัสกับบรรยากาศความงามของที่นี่และวิถีชีวิตของคนที่นี่ดูครับ และที่นี่ยังมีร้านอาหารอร่อยๆมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านในบรรยากาศริมชายหาดทะเลหรือในเมืองมีให้เลือกมากมายครับ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นสถานที่จัดงานประเพณีลอยกระทงครับ ซึ่งในแต่ละปีก็จะจัดรูปแบบที่แตกต่างกันไปครับ และยังมีพ่อค้าแม่ขายมาออกร้านอีกมากมายครับ บอกได้เลยครับว่างานประเพณีลอยกระทงที่นี่ทั้งสนุกและสวยงามครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ไม่วุ่นวายใช้ชีวิตเรียบง่ายของชาวอำเภอบางสะพานน้อยครับ นี่แหละครับคือความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ เป็นการผสมผสานในด้านเก่าแก่ดั้งเดิมและปัจจุบันได้ลงตัวน่าสัมผัสทีเดียวครับ และที่นี่ก็คืออำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ หากให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ และขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ